จังหวัดเนินค้อไม่ใช่จังหวัด น่าจะตำบลนะ
ตำบลเนินค้อ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มิ้นอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ทุกคนแล้วก็ คือมิ้นจอง เรือไว้ตอนบ่าย 2นะคะ จะข้ามฟากไปที่เสม็ดประมาณบ่าย 2นะคะ ตอนนี้มิ้นมาดูอาหารทะเลนะคะ ว่ามีอะไรที่จะซื้อไปกินฝั่งนู้นบ้างนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทะเลนะคะทุกคน ตอนนี้มิ้นพาทุกคนไปดูก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เลือกดูอาหารทะเลกันอยู่นะคะ แล้วก็มิ้นก็ ซื้อปูไปแล้วนะคะ ปูกุ้งปลาหมึกนะคะ ตอนนี้ก็เดินเล่นกันก่อนนะคะ แล้วก็ เขามีบริการนึ่งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปขึ้นเรือแล้วนะคะ
ต้องสะท้อนแสง ไหนของเราให้ไปทางไหน
กำลังจะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ เรือของเราอยู่ทางนู้น เนี่ยค่ะเขากำลังน้ำแข็งลง อันนี้เรือเรา เราขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะข้ามไปเกาะเสม็ดแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้ว นี่ ตอนนี้นะคะมินก็ถึงฝั่งของเกาะเสม็ดแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เราเพิ่งลงจากเรือมานะคะ เรากำลังจะไป เดินไปหาดทรายแก้วนะคะ
ที่พักเรา
ค่ะเราจะเข้าที่พักนะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะมาอยู่ข้าง นะคะเราก็ กำลังเดินหาที่พักของเรานะคะ ก็จะมี รถสองแถวให้ขึ้นนะคะ แต่ว่าที่พักมันอยู่ใกล้ๆนี้เองก็เลยเดินมานะคะ คือของกินเรา แบบคนละถุงคนละถุง เดินไปนะคะ ว่าไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ยังหาไม่เจอที่พักของเราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เราเป็นคนแข็งแรง เหมือนเกาะล้านเลย คล้ายๆใช่เราเป็นคนแข็งแรงใช่ไหมคะ
แข็งแรงมาก
เออ
ได้เลย
เจอกันค่ะเจอกันค่ะ นี่นะคะเราก็ถึงที่พักแล้ว ค่ะเรากำลังจะออกไปหาของกินที่เซเว่นนะคะนี่ข้างหลังก็จะเป็นหาดนะคะเราจะเดินออกไปข้างนอก เราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรกินบ้าง ค่ะเราเดินมาถึงเซเว่นแล้ว มีสองฝั่งเลยของกินเยอะมาก ตอนนี้นะคะ มินพาทุกคนเดินมาชายหาดนะคะ หาดทรายแก้วนะคะ ตอนนี้คือบรรยากาศกำลังดีเลยค่ะทุกคนดู ตอนนี้บรรยากาศประมาณ8โมงนะคะทุกคน ตอนนี้คือ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ
갑 자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야.
นี่นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นสองแถวไปท่าเรือแล้ว
คนเท่าไหร่
นี่นะคะกำลังจะไปท่าเรือแล้ว
อันนี้ก็แหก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 
บายบายเสม็ด
เออ
โอ้ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะ ไปแล้ว ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เรากำลังจะไป
ไปไหน
กลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ <laughs> ข้ามจากเกาะเสม็ดไป เราจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นคืนที่เรามาตอนแรก
เราจะว่ายน้ำข้ามไปนะคะ
ใช่เราจะว่ายน้ำข้ามไป โอ้ <laughs> เรากำลัง รอตั๋วข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ นี่รออยู่ที่ท่าเรือข้ามฟาก
ใครเอ่ย
<laughs> เนี่ยค่ะเราก็รอ เราก็นั่งรอกันต่อไปนะคะ
ไป
ลงตรงนี้ได้โอ้ ตอนนี้เราก็ถึง ฝั่งแล้วนะคะ เราก็จะ
ทำอะไรวะ
เดินไปเอารถนะคะ ตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ที่สะพานรักแสนนะคะทุกคน ดูนะคะ ก็คือมิ้นแวะเที่ยวกันที่นี่นะคะ สวยมากเลย มันจะเป็น สะพานรักแสมเหรอ
เขมรไม่ใช่แสน
อ๋อจริงเหรอ ฉันพูดผิดค่ะ มันคือสะพานรักแสมนะคะ
มิ้นบอกว่าสะพานรักแสน
<laughs> ก็คือฝั่งนี้มันจะเป็นป่ากงกลางนะคะ นี่ เป็นป่ากงกลาง ขอบคุณครับผม
ฮะ จังหวัดเนินค้อไม่ใช่จังหวัด น่าจะตำบลนะ
<laughs> ตำบลเนินค้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างๆรอบๆนะคะ ป่ากงกลางนะคะ
กงกลางชายเลนอันเดียวกัน
นี่นะคะจะให้ดูโหสวยค่ะนี่ค่ะ
เสมอไปเลยใครมีความรักขึ้นมา
ก็คือ สะพานเป็นสะพานยาวมาทางนี้ถึงนู่น เป็นสะพานไม้อย่างเงี้ยค่ะเราจะเดินไปทางสะพานนู้นนะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนสะพานแล้ว นี่ค่ะ โอ้ตอนนี้ มิ้นมึนหัวมาก สะพานคือมีความโยก เนี่ย สะพานโยก โอ๊ย โอ๊ย มีคนแกล้ง เดินไปถึง สะพานรักแสมค่ะมินพูดผิดค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็ เดินตาม สะพานไม้ไปนะคะ สองข้างทางก็จะเป็น ป่าชายเลนตลอดเส้นทาง นี่นะคะ มันก็มีให้อาหารปูเหรอคะ วิดูก่อนนะ
ผ่านมาแล้ว
หาปูสิ
เขาบอกเรือนปูเขาเรียกเรือนหอ
นี่เขาปล่อยให้ไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้แหละ
ต้องมีปูอยู่ในนี้แหละ
นี่แหละ
นะนู่นมันพ่นน้ำออกมาแล้วนั่นน่ะ
วาน
ไหนอะเราก็ยังไม่เห็นปู
นี่ไงนี่ไงนี่อะไรมาแล้วเนี่ยมาแล้วนี่มาแล้ว
ว้ายนี่ไงปู
ที่เขาเดินเนี่ยป่าตรงกลางก็จะพาพี่
กลางไหนอีก อันนี้โกงกลางแล้วนี่
นี่ค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นป่าโกงกางตลอดเส้นทางแล้วก็จะเดินดู ไปเรื่อยๆ
บางปูเหรอ ไม่ไปหรอกในเมือง
ไม่ไปแล้วมันเป็นป่าชายเลน
ถ้ามีป่าเขาอนุรักษ์ไว้ก็ปลอดภัย เป็นอาหารได้อีกนะ ถ้าไม่อนุรักษ์ก็เละหมดแล้ว ปูมันต้องอยู่อย่างนี้แหละน้ำไม่ลึกมากเนาะ ก็มีขึ้นมาหายใจได้ รูมันเต็ม
คือบรรยากาศดีมากทุกคน คือมินแบบ มินชอบแบบ ป่าแบบนี้อยู่แล้วอะ แล้วทีนี้แบบได้มาเที่ยวใช่ปะ ก็คือเดินเดินไปก็แบบมีความอิ่มใจอะ ชอบแบบธรรมชาติแบบนี้มากอะจริง นี่ดูดิทุกคน คือมันเป็นป่าแบบ เราชอบอะ แต่เราไม่มีโอกาสได้มาเลยเนาะ พอได้มาก็ มีความสุขมากเลย นี่ค่ะ แล้วสมาชิกมิ้นก่อน
มันตึ๊บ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 แหละ เอาลงทำไม รู้ลงเอง
ตอนนี้เราก็ เดินวนมารอบหนึ่งแล้ว นี่ก็จะเดินวนกลับไปที่เดิมนะคะ นี่คือแบบ อันนี้ศาลาอะไร ต้องเรียนไป ตอนนี้นะคะ พาทุกคนมาที่เนินนางพญานะคะ คือตรงนี้คือแบบ มันจะมีให้เราอะคล้องกุญแจใช่ปะเป็นคู่อะแล้วก็ล็อกไว้ข้างบนแล้วก็โยนกุญแจทิ้งอะ คือเป็นบรรยากาศดีอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยก็จะเป็นทะเลแล้วก็จะมี นั่นอะ